รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผม
นะ
Truck Wide Dome เขาก็จะเกิดมาจากขนาด300คูณ300 แต่ทีนี้เขาจะมีรุ่นย่อย
300 10 คูณ10 ฟุตใช่ไหมครับครับรุ่นย่อย
ใช่ครับเขาจะมีรุ่นย่อยก็จะเป็น
ครับผม
3025 ก็จะเป็น 3เมตรคูณ2เมตร 50แล้วก็จะมี
อ๋อก็กระทัดรัดลงมาหน่อยครับผม
ถูกต้องครับแล้วมันก็จะมีรุ่นห้องมืด
ครับ ครับผม
นะเขาเรียกว่า dark room อันนี้ก็จะสำหรับคนขี้เซาหน่อยฮะ
dark room ห้องมืด
คือคนเราเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถเดินสวนกันแล้วคุยกันได้ถูกต้องไหมโดยปกติ
โอเค คือไม่รู้จักกัน
ใช่
ถ้าคุณชอบกางเต็นท์เราคือเพื่อนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้เพื่อนแน่ได้เพื่อนมารู้จักกันครับ
การที่เรามากางเต็นท์ meeting แบบนี้มันก็เหมือนกับว่าเราได้มาเจอเพื่อนฝูง
ครับ ครับ โอ้โหดีเลย Rare Camping นะครับวันนี้เราก็ บรรยากาศ meeting วันนี้เรามากันที่ สระบุรีนะครับ มาที่แก่งลานรักถือว่า เป็นลานแคมป์ที่ยอดนิยมมากนะครับแล้วก็การรวมตัวของกลุ่ม meeting ต่างๆเนี่ยก็จัดขึ้นบ่อยมากที่นี่นะครับวันนี้มางานโคแมน Truck Wide Dome ครั้งที่4นะฮะเดี๋ยวเราไป ค่อยๆไล่เรียงดูบรรยากาศของงานไปนะ อันนี้ก็นะฮะสะพานที่เราข้ามมาเมื่อกี้โอ้ธรรมชาติดีมากครับที่นี่ น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ บรรยากาศของแก่งลานรักนะครับที่สระบุรี ที่นี่นะครับ แก่งคอยเนาะแต่ตำบลขึ้นชื่อตำบลที่ หลายๆคนคงทราบดีว่ากิจกรรมแคมปิ้งลานแคมปิ้งเยอะมากๆติดอันดับต้นของเมืองไทยเลยนะที่นี่แล้วก็เราก็เดินทางมาหลายครั้งแต่นี่เป็นครั้งแรกที่ Rare Camping นะครับมางานเทศกาลแล้วก็มางาน meeting ครั้งนี้แล้วก็ มาสัมผัสบรรยากาศของแก่งลานรักเป็นธรรมชาติที่น่าชื่นชมและน่า มาสัมผัสมากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยเรื่องราวของงาน meeting ครั้งนี้กันดีกว่าครับ อยากรู้เรื่องราวของ meeting ครั้งนี้ก็มาคุยคนนี้ครับสวัสดีครับ
พี่นัท
คุณเบิร์ตนี่
ครับ ชื่อเบิร์ดครับทัศนะมีทองนะครับเป็นแอดมินกลุ่มโคแมน
ครับผม
Truck Wide Dome Thailand แล้วก็ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นตลาดนัด
อ่าฮะ
camping by Truck Wide Dome by Coleman Truck Wide Dome Thailand
โอ้โห
ครับ
คนตามอยู่เยอะมาก
400,000ครับ
ใช่ถือว่าเยอะมากแล้วก็คือก็น่าจะเป็นแหล่งรวมสำหรับคนที่มีความชอบในเรื่องของแคมปิ้ง
แค่นี้เอง <laughs> ครับใช่ครับพี่
มากระจายของกันถือว่าเป็นแหล่งกระจายของถูกต้องไหมครับตลาด
ใช่พี่นัท ถูกต้องครับถูกต้อง
ทั้งของใหม่ของเก่าใช่ไหมครับ
ได้หมดครับไม่ว่าจะเป็น
ได้หมดนะ open เลย
ตะเกียงวินเทจ
ใช่
เขาจะมาในรูปแบบเสนอราคาหรือ
ครับผม
ว่าจะตั้งราคาขายเลยก็ได้
หรือว่ามาแชร์กันมาตั้งราคาอันนี้เรา open อยู่แล้วโอ้ถือว่าน่ารักมาก
ใช่เรา open เรา เป็นเหมือนสะพานพี่เพราะว่ามันเหมือนเรารักและชื่นชอบในการแคมปิ้งนะพี่
ครับ ครับผม TWD ครั้งที่
ครับ
4 นะฮะ Truck Wide Dome
ครับผม
นะครับครั้งนี้แสดงว่า 1 2 3 มาแล้ว
ไปแล้วฮะ
เล่าให้ฟังหน่อย ครั้งแรกหรือแนวคิดเริ่มต้นในการที่จะแบบมี TWD ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครับมันมาจากที่เรารู้สึกว่าเต็นท์รุ่นนี้โคแมนเนี่ยมันน่าสนใจเพราะว่ามันมีขนาดกว้าง3 เมตรคูณ3 เมตรแล้วก็มันกัน
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
UV ได้กันน้ำได้ 3,000 มิลลิเมตรนะตาม
ครับผม ครับ ครับ
step เขาแล้วผมก็ไปดูรีวิวจริงๆจริงๆแต่รุ่นนี้มันกำเนิดต้นกำเนิด
ตาม step อ่าฮะ
มันมาจากประเทศญี่ปุ่น
อ๋อตัวนี้เป็นโคแมนญี่ปุ่นเก็บครับผมทักไว้ดม
ตัวใช่เป็น Truck Wide Dome มันจะเป็นของญี่ปุ่นซึ่งรีวิวของญี่ปุ่นมันก็มีมานานแล้วมันรุ่นนี้มันน่าจะ
ครับผม มีมานานแล้วตัวนี้รุ่นนี้ถ้าอายุอานามเขาตั้งแต่ครั้งแรกที่ออกมาก็ถือว่าจะกี่ปีได้ครับ
ปัจจุบัน Truck Wide Dome เนี่ยมีถึงรุ่นที่5ครับ
รุ่นที่5 กี่ปีครับถ้าอายุออกทุกปีไหมหรือว่า
รุ่นที่ 5 ไม่ครับ
ไม่ครับ
อาจจะ ผมไม่แน่ใจนะน่าจะร่วมๆ10
ไม่แน่ใจ
ปีตั้งแต่รุ่นที่ 1
แต่ 5 gen 5รุ่นแล้ว
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
อ๋อ character ก็ยังเหมือนเดิมเพราะว่ามันมีความสมบูรณ์ของมันอยู่
character ของเขาก็ตามชื่อครับ
ครับผม ครับ
คนไทยเราจะเรียก Truck Wide Dome แต่ฝรั่งเรียกตอกตอกคือความอดทน
ครับผม ตอกตอก อ่า
ความแข็งแกร่งความอดทน
อึดอึดรุ่นนี้อึดอึด
ใช่โครงเขาจะใหญ่แล้วเป็นโครงอลูมิเนียม
แล้วน้ำหนัก ดีด้วย
น้ำหนักไม่หนักครับ
ไม่หนักนี่คือน้ำหนักดีคือแบบถือว่า
ใช่ ใช่ทนลมดี
ทนลมดีแล้วก็กว้างขวาง
ข้อดีของเขา ครับ
ครับเดี๋ยวนี้ก็จะมี option เพิ่มเติมก็มี living room มีห้องอะไรต่อต่อเข้ามานี่คือ option เพิ่ม
ฮะ ใช่มันก็จะเป็น option ของเขามี two room อาจจะมี
option เพิ่ม อืม
มือมี connect ก็คือเป็นการต่อเพิ่มมาเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็มี
ครับผม ครับผมครับผม
tarp ที่เข้าสีเข้าเซต
ครับผม
ประมาณนั้นฮะ
อ๋อก็แล้วแต่ใครชอบขนาดไหน
ใช่พี่นัท
ขนาดกระทัดรัดเขามีไซส์เดียวไหมครับถามเป็นความรู้หน่อยตัวนี้โดยตัวเต็นท์โดยดาร์ก
Truck Wide Dome Truck Wide Dome เขาก็จะเกิดมาจากขนาด300คูณ300 แต่ทีนี้เขาจะมีรุ่นย่อย
300 10 คูณ10ฟุตใช่ไหมครับครับรุ่นย่อย
ใช่ครับเขาจะมีรุ่นย่อยก็จะเป็น
ครับผม
3025 ก็จะเป็น 3เมตรคูณ2เมตร 50 แล้วก็จะมี
อ๋อ ก็กระทัดรัดลงมาหน่อยครับผม
ถูกต้องครับแล้วมันก็จะมีรุ่นห้องมืด
ครับ ครับผม
ฮะเขาเรียกว่า dark room อันนี้ ก็จะสำหรับคนขี้เซาหน่อยฮะ
dark room ห้องมืดไม่ห้องเชือด
ไม่ใช่ครับ
ไม่เชือด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
เวลาแต่ว่าเวลาเปิดไฟข้างในมันจะไม่เป็นหนังตะลุงไงมันมืด
อ๋อ โอเค น่าจะชอบน่าจะชอบ
ฮะยังไม่มีครับยังไม่มีส่วนตัวยังไม่ได้ใช้ดาร์กรูม
เอาล่ะ นี่เราพูดเรื่องอะไรเราพูดเรื่องหนังตะลุงนะครับ
ครับผม
โอเคเข้าใจตรงกันอย่าคิดเหมือนกันนะครับไม่ดี
ฮะ
<laughs> โอเคพูดถึงอ่ะนี่คือครั้งแรกก็คือเป็นการรวมเยอะไหมครับครั้งแรกเราเกิดมิติอะไรบ้างครั้งแรกเมื่อไหร่ครั้งแรกเราจัดที่ไหนอะไรบรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
ครับพี่นัท ครั้งแรกของเรา จริงๆ meeting ครั้งนี้เป็นครั้งที่4
ครั้งที่
แต่ว่าด้วยความบังเอิญว่าปีนี้
4ปีนี้
เราจัด 2รอบครั้งที่ 3กับครั้งที่4
ครับผม โอ้โหมีเรียกร้องสองรอบแฟนเพลงขอ
ปีนี้เราจัดควบ ใช่เมื่อ ครั้งที่แล้วครั้งที่3 เราจัดช่วงมีนาเรา
สอง ครับผม ครับผมมีนาอ๋อหน้าร้อน
หน้าร้อนนอนเต็นท์คอนเซปต์เราหน้าร้อนนอนเต็นท์
หน้าร้อนเรือนครับ
เพราะว่าเต็นท์รุ่นนี้ผมว่าหน้าร้อนเขานอนได้
สบายมาก หน้าร้อนเราไม่ปัญหาเรา
ครับ
support ได้
ครั้งแรกน่าจะเป็นก่อนโควิด
ครับผม
น่าจะช่วงประมาณ4 ปีที่แล้วครับ
ครับผมอ๋อก่อนโควิดโอเคพอเห็นภาพครั้งแรกก็เป็นการรวมกันของคนตั๊กครั้งสองก็ต่อเนื่องมา3จนกระทั่งครั้งนี้เป็นครั้งที่4ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่2ของปีนะฮะ
4 ปีใช่ ครับ ใช่พี่ ใช่ ใช่ครับ ปีนี้เบิ้ล
มีหน้าเบิ้
<laughs> เพราะว่าเราติดโควิดไป 2 ปีเราจัดเบิ้ลเลย
ล ครับ แต่ละปีมีคอนเซ็ปต์ไหมครับ
คอนเซปต์ของเราไม่ได้มีอะไรมากส่
ไม่ได้มีครับ
วนหลักๆของเราก็คือการขอพี่สปอนเซอร์นะครับแล้วก็เขาก็จะให้ความอนุเคราะห์เรามาแจกของรางวัลเพื่อนๆเรา
ครับ ครับผม เข้าของรางวั
ประมาณนั้นนะ
ลแล้วก็หลักๆก็คือเป็นการ meeting กันแหละนะ
ใช่ก็พบปะสังสรรค์
meeting เพราะปะและแทนที่จะไปเจอกันในโลกออนไลน์ก็ไปเจอบ้างหรือว่าเจอกันแบบเล็กๆน้อยๆตามแคมป์ตามลานต่างๆก็อาจจะคนสองคนแต่ครั้งนี้มารวมครั้งนี้คิดว่าน่าจะเยอะมากมายแค่ไหนครับที่มารวมกัน
นะฮะ ใช่ครับ ใช่ ครับพี่นัท เป็นร้อยชีวิตครับ
เป็นร้อยชีวิตนะร้อยชีวิตก็60-70 เต็นท์เลยเนาะ
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้นก็สื่อส่วนใหญ่ก็รู้จักกันเป็นคนรักชอบพอ
ครับ ครับ
ในส่วนของตั๊กเหมือนกันตั๊กไวโดมเหมือนกัน
ครับ ครับ
ใช่ครับ
จริงๆมันก็จะมีก็อาจจะมีแบรนด์อื่นมาบ้างเราก็ถือว่าเปิดให้เขาเพื่อนๆได้รู้จัก
ครับผม เปิดโอเพน อย่างน้อยเขาก็จะได้รู้จักเรา
ได้มาดู ไอ้เต็นท์ ทาร์กไวโดมที่มันเป็นยังไงนะห้องมันใหญ่มันกว้างนะมันส่วนใหญ่พี่ๆที่เขากางเต็นท์แปลกๆ
ครับ
พอเห็นตัวทาร์กไวโดมเขาเดี๋ยวครั้งต่อไปเขาต้องมีละ <laughs> เพราะว่ามันดี
คนใช้ตั๊กไวโดมนี่เป็นลักษณะนิสัยไงถึงชอบเป็นลักษณะนี้
กว้างเย็นสบายแข็งแรงครับสามารถยืนในเต็นท์ได้อ่ะพี่นัท
กว้าง <laughs> อยู่ในเต็นท์ได้อ๋อผู้สูงวัยได้สบายเลยยืนไม่ต้องแบบ
สบายครับ ใช่ยืนในเต็นท์ได้เลย
เราโอเค สนับสนุนโดยรถยนต์ MG นี่เรากำลังหาอยู่ครับว่าที
ครับ ต้องดูสมาชิก
่เบิร์ดบอก 5 เจนเนาะ5 เจนแล้วก็
ครับทั้งหมด 5
อยากเห็นเหลือเกินว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเอาแบบคร่าวๆนะครับเราไม่ได้มารีวิวเต็นท์แต่ว่า
ครับ ครับ ครับ
เราอยากเห็นว่า มันเดินทางมาถึง5 เจนยังไง
ครับ
นะ
เดี๋
ตอนนี้
ยวเอาเราเอาแถวแถวนี้ก่อน
กำลังส่องอยู่ตอนนี้1 2 อาจจะเห็นยากเนาะ
เราแถวแถวนี้ก่อน ครับ
1 2อาจจะแบบโอ้โหโคตร
เดี๋ยว เราอาจจะเริ่มจากเจน5ก่อนเลยก็ได้เพราะว่าอยู่ใกล้ๆนี่ครับจะเป็นเจนขออนุญาตนะครับ
ส่อง โอเค ขออนุญาตนะครับโอ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
้ใช่
อันนี้จะเป็นสไตล์ของเจน 5ครับ
แล้วโดนป้ายยามายังไงนะครับถึงมาใช้รุ่นนี้
รุ่นล่าสุด
ราคามาโปรโมชั่นมาดีพี่ก็เลย
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ต้องรีบจัดครับ
ช่วงนี้มีโปรใช่
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
ไหมพี่
ตัวซีดๆนะโดนป้ายยา
โดนป้ายยามาโดนทั้งตัวนี้แล้วก็ตัว Excursion
อ๋อเหรอโอเค
ครับ
สองตัว
ฮะ
ไอ้นี้ตัว5นะล่าสุดใช่ไหมครับตัว5นี่ก็คือสเกลขนาดยังเหมือนเดิม
ใช่อันนี้ ใช่ครับ 300คูณ 300แต่ว่าเขาจะต่างตรง
ขนาดก็ 10
headroom ที่มันจะกว้างขึ้นตรงช่วงนี้ฮะที่มันกว้างป่องกว่าปกติ
อ๋อครับผมกว้างขึ้นครับในส่วนของ terrace อะไรก็มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
terrace อ๋อครับ
ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือต่อให้ไม่มี tarp เราก็จะมีพื้นที่ด้านหน้า
ครับผม พื้นที่เหมือน living room เล็กๆนะจริงๆเป็น living
ใช่ครับแล้วก็เก็บของอยู่ด้านในใช่ไหมพี่เวลาเรารูดซิปปิดเนี่ยของเนี่ยก็จะมีระยะประมาณแบบเมตรหนึ่งได้เลยฮะ
ครับ ครับ อ๋อเหมือนเป็นห้องเก็บของ
ถูกต้อง
นะก็ถือเป็นฟังก์ชัน มีหลายสีอยู่แล้วใช่ไหมครับโดย character
Gen 5เพิ่งออกมาสีเดียวครับ
สีเดียวเลยเหรออ๋อ
คือเดี๋ยวผมว่าเขาอาจจะ
เดี๋ยวขออนุญาตดมครับขออนุญาตดม โหคิกเก๊กเลย <laughs> เจ๊
กิฟเลย เหม็นใหม่หรือหอมใหม่
มา พี่เขาบอกว่าเหม็นอยู่
เพิ่งมากาง
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อครั้งที่สองครับอ๋อเหรอฮะมาหาใครแถวนี้หรือเปล่าครับ
มาคนเดียวใช่ไหมพี่ ลงทะเบียนหรือยังครับ
ลงทะเบียน ไปลงทะเบียนก่อนไปลงทะเบียนก่อนจะได้ของรางวัล
อ๋อเดี๋ยว
อันนี้ Gen 5นะ
ครับ อันนี้คือ Gen 5ครับ
โอเคก็ประมาณนี้
ครับ
Gen 5แล้วก็ ถือว่าห้องเดียวอยู่เนาะ
ครับ ครับ
โอเคไปเราไป Gen 3เอ้ย Gen 4 Gen 4
อ่ะ Gen 4เดี๋ยวเรานับถอยหลังกัน 5 4 3
Gen 4 เดี๋ยวนะถอยหลัง 5 4 3 2 <laughs> โอเคมาดู
ถัดจาก Gen 5นี่ฮะอันนี้จะเป็น
Gen 5
Gen 4ครับ
นี่โอเคลักษณะ character เขาจะอย่างนี้เลยนะโทษทีครับนี่นะนี่
อันนี้จะเป็น
Gen 5นะฮะ
Gen 5จะเป็นเนี่ยครับลักษณะเลขโรมัน
เลขโรมันอ๋อโอเค 5โอเคก็ชัดเจนชัดเจน
มี 5ครับ ครับอันนี้จะเป็น Gen 4แต่ว่าเป็นสีที่พิเศษ
โอเค4 ครับผม
ขึ้นมาเป็นสีที่ออกใหม่ๆหน่อย
ครับผม
อันนี้เขาเรียกว่าเบอร์กันดี้ครับสีเบอร์กันดี้
นี่นะฮะโอเค Gen 4นะ4ปุ๊บ
จะออก
300ก็คือ
ชมพูอมแดง
300 เซนติเมตรนะครับ10 ฟุต3เมตรนะฮะ
ครับ ครับ
ใช่ชมพูแดง
อันนี้ก็จะเป็นอีกสีครับอันนี้
อันนี้พิเศษ
limited
อันนี้คือ
สีเทา Gen 4ครับแต่ว่าเป็น
อ๋อนี่4 เหมือนกันอ๋อนี่เหมือนกัน
ใช่แต่ว่าเป็นสี limited
อ๋อนี่4เหมือนกันนะครับปุ๊บกับข้างหลังนี้โอเคอันนี้
ครับ
limited ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับสีเทา limited
ฟังก์ชันก็ถือว่าดีไซน์หน้าตา ก็คือจริงๆเขาสมบูรณ์แบบของเขาอยู่แล้ว
คือเขาจะต่างจาก Gen 5 ตรงเห็นไหมครับคือตรงช่วง headroom เพราะว่าด้วยรุ่นที่เก่ากว่าเขาก็
ครับผม
จะดีไซน์ที่ ยังไม่ได้พัฒนาไปแต่ต่างกันตรง headroom ที่ด้านนี้เขาจะแคบกว่าเห็นไหมช่วงนี้
ครับผมอ๋อช่วงนี้
แต่ความสูงพอๆกันครับ
พอกันก็คือไม่ต้องก้มโดย character ของที่นี่โอเค
ใช่ ใช่ครับ
อันนี้4นะครับก็4ก็2สีแล้วครับถือว่างั้น gen นี้ออกมา
มีสีมีหลายสีครับ
หลายสีอยู่นะโอเค
มี indigo จะเป็นสียีน
indigo
แล้วก็ม
indigo เคีย
ที่เห็นนี่สองสีแล้วก็สีปกติที่เป็นสี
ได้เห็น ครับผม
เขียวเทาคาดน้ำตาลคาดเขียว
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีไอที่หายากๆเลยจะเป็นอยู่ด้านหน้าจะเป็นลาย
ยากๆเดี๋ยวจะได้ขโมยเลยเรื่องหายากๆ
ใช่เขาเรียกลายแน็กครับมันจะเป็นลายพิเศษที่สำหรับงานคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่น
<laughs> ลายไหน อ๋อเป็นเหมือนทำมาเชื่อ festival เขาโดยเฉพาะ
ใช่ใช่ครับ
ได้ สี่ละสามพอจะหาชมได้ไหมครับ
สามเดี๋ยวต้องดูก่อนครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอัพ
ลองดูเพราะตอนนี้ก็คือ จริงๆทยอยมากันอยู่นะโดยงานเนี่ยเรามาตั้งแต่เช้าแล้วก็
ใช่ใช่ ฮะ
จริงๆงานก็จริงๆพองานแคมปิ้งเนี่ยมันก็เหมือนแล้วแต่สะดวกบางคนก็มาก่อนเพื่อจะได้จับจองในมุมที่ตัวเองชอบ
ครับ ใช่ บางท่านมาก่อนแอดมินอีกฮะ
บางคนใช่บางคนก็ <laughs> แอดมินแน่นอนแอดมินมาหลังเนี่ยพี่จะด่า
<laughs>
<laughs> แอดมินต้องมาก่อนนะแล้วก็บางคนหรืออาจจะแบบเป็นสมาชิกก็จะมาก่อนเพื่อจะแบบ
ครับ ครับพี่นัท
ดูมุมทิศทางหามุมอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็แบบ
อืม อืม
ทนไม่ไหวที่อดใจรอหลายเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่มีนาโอเคสามยังไม่เห็นสองหนึ่งเนี่ยโอ้ค่อนข้างยากแล้วเพราะมันค่อนข้าง
ครับ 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 หนึ่งหนึ่งตอนนี้น่าจะเขาเรียกว่าตามสภาพไปละเขาจะเก่าไปละ
หนึ่งหนึ่งน่าจะ ใช่ครับ ก็
ส่วนใหญ่ที่จะเห็นบ่อยๆมีหลุดมาบ้างก็มีสามแต่เดี๋ยวอาจจะมีเพื่อนๆมากลางครับ
ครับ ครับ ข้อดีของการรวมกลุ่ม
ฮะ
เบิร์ดพูดให้ฟังหน่อยมันดียังไงใช่
ข้อดี คือผมจะบอกเลย
ครับผม
คือคนเราเนี่ยนะฮะเราไม่สามารถเดินสวนกันแล้วคุยกันได้ถูกต้องไหมโดยปกติ
โอเค คือไม่รู้จักกัน
ใช่
มันจะ
มัน
ไปคุยอะไรกับเขานะครับผม
ใช่ มันเสน่ห์ของงาน meeting ครับทำให้คนที่ไม่เคยรู้จักกันได้มารู้จักกัน
ครับผม ได้รู้จักกันแล้วก็ได้เปิดได้เริ่มคุยกันครับผม
ใช่ ได้คุยในสิ่งที่ชอบเหมือนกัน
ใช่
มันจะพัฒนาไปสู่ความสัมพันธ์
ใช่ พัฒนา ครับ
ในอนาคตหรืออะไรเงี้ย
ผมมีคุณมีหรือยังแลกเปลี่ยนเสริมเพิ่มเติมความรู้กันป้ายยงป้ายยากัน <laughs> ครับ
ใช่ ใช่ จากคนไม่รู้จัก กลายเป็นคนรู้จักจากคนรู้จักกลายเป็นเพื่อนจากเพื่อนกลายเป็นเพื่อนสนิท
ครับผม เพื่อน ก็เป็นกลุ่มเล็กๆจนเป็นสังคมเป็นคนที่รักชอบเหมือนกันในเรื่องนั้นๆก็
ใช่ครับพี่นัท ครับ
แล้วก็คำว่าหาของหรือว่าแชร์ของมันจะเกิดขึ้นเราจะได้ไม่ต้องไปโดนหลอกไปโดนอะไรที่คนที่เป็นมิจฉาชีพแต่เพราะกลุ่มเราก็พอรักกันจริงใจกันรู้จัก
อืม ครับ ใช่ ใช่ ช่วยแนะนำ
มันก็จริงใจช่วยแนะนำกันก็แล้วจะได้ของดีๆที่ราคาไม่แพงที่ราคาแบ่งปันกัน
ใช่พี่ ครับพี่นัท ครับ
สนับสนุนโดย มีนัดคาเฟ่ นัดกันดูแลสุขภาพ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบของรางวัลก็ต้องขอบคุณเยอะมากนะเยอะนะเยอะเยอะ
ใช่ครับ เรียกว่า พี่ๆที่เป็นร้านค้าอุปกรณ์แคมปิ้ง
พี่ ครับผม
เขาก็ มีความอนุเคราะห์นะครับ
มีความรู้เคราะห์ก็ให้เห็นความสำคัญน่ารักน่ารักกัน
ใช่ โอ้ ปีนี้น่าจะ
ครับ
ถ้าเห็นตามป้ายด้านหลังเมื่อกี้น่าจะตั้งแต่แรกนะครับผมว่าน่าจะเกือบ 30 40 30 เจ้า
ครับผม นะเนี่ยเราไปดูป้ายเดี๋ยวจะได้ขอบคุณ 3-40ก็ต้องขอบคุณนะใจดีคนละนิดคนละหน่อยก็พอแล้วเหมือนมาช่วยกันแล้วก็
ครับ ใช่ ครับ
เราก็ปลื้มในน้ำจิตน้ำใจแล้วนะก็คือโอเคมา
ครับพี่นัท
meeting มาเจอกันแล้วก็เขาเรียกอะไรนะก็มีของรางวัลเป็นของติดไม้ติดมือกลับบ้านแล้วก็มีการสาธิตเรื่องราวของการปัก
ครับ ใช่ การกาง tarp แล้วก
การทาร์ปอะไรอย่างเงี้ยนะ
็ผูกเงื่อนรั้ง tarp
ครับจากป๋าจากลุงแฉ
นะแฉใช่
นะแฉนะแฉนะแฉของเราอะนะ
ครับ ใช่
ก็เป็นเรื่องที่แบบให้ความรู้กันไป วันนี้เรามาอยู่กับลุงแฉของเราเพจลุงแฉคือมา
กางเต็นท์นอนกันเถอะ
กางเต็นท์นอนกันเถอะช้างไวโดมครั้งที่ 4
ครับ
อันนี้เป็นกี่ครั้งแล้วครับที่มา
ออกวันนี้เป็นครั้งที่2แล้วครับก็ครั้งที่แล้วที่
ครั้งที่ 2 นะ
Wild Calling ใช่
เป็นครั้งอาทิตย์ตอนมีนาใช่ไหมครับใช่ใช่ครั้งนี้มา
ใช่ครับใช่ใช่
วันนี้มาก็ให้ความรู้ด้วย
ใช่
วันนี้มาให้ความรู้เรื่องอะไรดีครับ
ครั้งนี้ ครั้งนี้จะเป็นการสาธิต การกาง
ครับผม
และเก็บ tarp นะครับ
อ๋อ
ซึ่ง ครั้งนี้เนี่ย จะใช้เวลาไม่เกิน1ชั่วโมงแต่ว่าจะสามารถที่จะให้ความรู้ได้ตั้งแต่
ครับผม เป็นทริคเป็นแนวเป็นความรู้ไปอ๋อ
ใช่ครับก็จะสามารถ คือพูดง่ายๆว่าสามารถไปกางได้คนเดียวเลย
ครับผม
เก็บได้คนเดียวเลย
ครับครับ
จากประสบการณ์ของผมเองประมาณ
ครับครับ
30 ปีวันนี้นะครับ เตรียมการหมดเรียบร้อยแล้ว
4 เมตร 5 เมตรนี่ไม่หวั่นเลยไม่ต้องเรียกเพื่อนมาคนเดียวอยู่เลย
ใช่ คนเดียวอยู่เลย
ใช่หลักๆง่ายๆเลยเข้าใจง่าย
ครับ
สี่เหลี่ยมเอามันสี่เหลี่ยม
วันนี้ผมเตรียมมา3แบบ
ครับผม 3แบบครับ
ในลักษณะกลางๆนะครับแบบแรกตรงด้านโน้นก็คือว่าการขึ้นโครงเชือก
ครับผม ด้านโน้น ขึ้นโครงเชือกอ๋อดึงเชือกก่อน
อย่างเดียวใช่ก็สามารถกางได้ใช่ถูกต้อง
ด่างเดียวแล้วก็ไปพาด ปุ๊บ โอเค
ครับ อย่างที่สอง
อย่างที่สอง
ในสภาพที่ลมแรง
ลมแรงครับผม
การกางในสภาพลมแรงนี่ค่อนข้างจะ
ครับ
ลำบากแต่ถ้า
ครับผม
วิธีที่สองเนี่ยจะง่ายๆเลย
ครับ
คนเดียวก็ยังได้
ครับ
ในการกางสภาพลมแรงก็คือ
ครับผม
พูดง่ายๆว่าเรากางสี่มุมก่อน
สี่มุมดึงก่อนดึงสี่มุมก่อนให้เขาอยู่ก่อน
ใช่เรียบร้อยแล้วค่อยขึ้นเสากลาง
เขาขึ้นเสากลางทีละเสาปุ๊บเขาก็อยู่แล้วค่อยมาตบ่มาแต่ง
ใช ใช่แล้วก็ค่อยปรับเชือกสี่มุมให้ตึง
อ๋อ ก็จีบก่อนจีบก่อนเดี๋ยวค่อยตบค่อยแต่ง <laughs> กันนี้แล้วแบบที่สามนะครับ
ใช่ โอเค หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการกางในสภาพคราวนี้แหละเป็นเรื่องเป็นราวในสภาพที่เรียกว่า
นี่แหละ ครับ ฮะเป็นเรื่องเป็นราวเลย
ไม่ว่าจะเป็นแดดแรง
ครับผม
ลมแรง
ครับผม
ฝนตกหนัก
เอาอยู่เอาอยู่ทุกสภาพครับผม
ก็เอาอยู่ แล้วก็คราวนี้ก็จะเป็นผืนใหญ่หน่อย
ผืนใหญ่ครับ
อย่างผืนนี้ก็จะเป็น 4.5 คูณ
ครับ
4.5 เมตร
อันนี้โดยวิธีก็มุมเหมือนเดิม
มุมเหมือนเดิมแต่ว่าเราจะเสริมเนื่องจากในสภาพของลมแรงเนี่ย
อ่า ครับผม
เราจำเป็นที่จะต้อง tarp เราจะต้องมีความแข็งแรง
แข็งแรง
ความแข็งแรงของ tarp เนี่ยก็จะต้องมีเสา
เสา
หลายตัวขึ้น
อ๋อ
มีสมอบก
จริงๆมันก็เหมือนเป็นลักษณะบ้านเป็นอะไรที่ต้องมีความแข็งแรงเพราะสภาพอากาศที่มันแปรปรวนมากๆอันนี้
หลายตัว ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
in case สภาพอย่างนั้นใช่ก็เป็น3แบบให้
ถูกต้อง และเราต้องยืดหยุ่นด้วยคำว่ายืดหยุ่นหมายถึงว่า
ครับ
บางเวลา
ครับ
มันไม่ได้ลมแรงตลอด
เราก็จะปรับฝน
แล้วก็
น้ำทิศทางน้ำรับ
บางครั้งฝนแรงบางครั้งลมแรงบางครั้งแดดแรง
ครับ ครับ ปรับ slope ให้รับให้ต้านให้ไปตามลู่ตามแดดตามลม
ใช่ ครับ ก็จะมีความ ยืดหยุ่นนะครับ
ครับผมอ๋อ
คือหมายถึงว่า
ไอเรื่องราวเหล่านี้
ใช่
ในเพจของลุงแฉ
จริงๆเราก็จะมีการโพสต์
มีไหมฮะ ครับผม
เป็นเทคนิคต่างๆเป็นความรู้ต่างๆ
เทคนิคครับ ครับผม
ประมาณแล้วก็รวบรวมจากท่านอื่นๆด้วยที่คิดว่ามีประโยชน์กับ
ครับผม
ในแง่ของมือใหม่
search ยังไงครับ มากางเต็นท์
มากางเต็นท์นอนกันเถอะ
มากางเต็นท์นอนกันเถอะนะลอง search เข้าไปดูแบบความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนแชร์กันนะ
ครับ ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
ใช่ลุงแฉครับมางาน
ครับ
meeting เงี้ยมันมีข้อดียังไงบ้างช่วยพูดให้ฟังหน่อย
ครับ
meeting แต่ละที่แต่ละงานแต่ละส่วน มันมีข้อดี
จริงๆแล้วเราก็เหมือนกับ ผมชอบพูดเสมอๆว่า
ครับครับว่า
ถ้าคุณชอบกางเต็นท์เราคือเพื่อนกัน
อ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ได้เพื่อนแน่ได้เพื่อนมารู้จักกันครับ
การที่เรามากางเต็นท์ meeting แบบเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราได้มาเจอเพื่อนฝูง
ครับ ครับ โอ้โหดีเลยดีเลยฮะแล้วก็
ใช่ไหมครับเราได้มาพูดคุยกับ
ครับผม
คนที่ชอบแบบเดียวกับเราแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ครับ ครับ ไม่ต้องไป แลกเปลี่ยนประสบการณ์นี่คือสำคัญเลยนะผมว่า
ครับ ครับ
และอย่างน้อยก็คือแต่ว่าได้พบปะกันแหละได้พูดคุยมากกว่าโลกออนไลน์ที่เห็นกันอยู่นะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
เทรนด์เรื่องกางเต็นท์ตอนนี้เป็นไงบ้างลุงแฉคิดยังไงครับปี 2ปีหรืออะไรเงี้ยมันจะไปกับเรายังไงครับเมืองไทย
เอ่ อ ผมทุกวันเนี้ยผมกางเต็นท์เนี่ยเดือนละครั้ง
เดือนละครั้ง
ครั้งละ10-20วัน
หมายถึงต่อทริปนะครับ
ครับใช่เพราะว่าผมไม่ได้ทำงานแล้ว
โอ้โหยาวอย่างนั้นเลยครับครับ อ๋ออันนี้นี่โดยเป็น
คราวนี้ จากที่ไปมาเนี่ยตั้ง
ครับ
ปีนี้เนี่ยประมาณ190วันแล้ว
ครับผม
ปีนี้อะใน 190 วันเนี่ยผมเจอ
50 อ๋อ ครับผม
ลานกางเต็นท์เนี่ยแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ใหม่ๆเนี่ย
ครับผม
ผมคิดว่าประมาณ
นี่ลานเอกชนนะลานเอกชนเลยใช่ไหมครับผมครับ
ใช่ครับประมาณสัก70%
โอ้โห 70%
เพราะฉะนั้นเนี่ยลานกางเต็นท์เนี่ยตอนเนี้ยเปิดใหม่เยอะ
เปิดใหม่เปิดใหม่
เปิดใหม่เยอะมากเยอะมาก
ตลาดแข่งขันกันเยอะนะฮะก็พยายามปรับปรุงพัฒนากัน
แล้วก็ในแต่ละจุด
ครับผม
นอกจากพอมีลานนี้เกิดขึ้น
ครับครับ
ก็จะมีลานใกล้ๆ
อ่าครับผมครับผมเอาอะไรยังไงก็แล้วแต่สนับสนุนเนาะ
เกิดขึ้นตาม อะฮะ ใช่ๆใช่
คนมาเที่ยวธรรมชาตินะถือว่าคนออกมาสัมผัสธรรมชาติ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
มาสูดกลิ่นดินกลิ่นต้นไม้อากาศแสงแดดพระอาทิตย์แล้วก็ผมว่าโดยยุคสมัยนะยังไงก็สนับสนุนแล้วกันมาเที่ยวแล้วก็
ใช่ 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 นี่คือความสุข
ใช่มีความสุขมา
กับการได้ใช้ชีวิตอยู่ในธรรมชาติ
ใช่ใช่ส่วนจะมือใหม่มือเก่าอะไรก็แลกเปลี่ยนกัน
ใช่
การรวมกลุ่มก็อย่างที่บอกครับเป็นการ
ใช่
meeting การรวม
ใช่ๆ
มันก็จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็คนมีเยอะก็จะแบ่งปันคนยังไม่มีคนมีก็ค่อยต่อเติมกันไป
ใช่ๆถูกต้อง ถูกต้อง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 
นี่คือเป็นเรื่องดีนะครับเราก็ส่งเสริมกันไปวันนี้ต้องขอบคุณมากอย่าลืมมากางเต็นท์นอนกันเถอะ
ครับ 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 ยินดีครับ ใช่ครับมากางเต็นท์นอนกันเถอะครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
อย่าลืมครับขอบคุณลุงแฉมาก สวัสดีครับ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  อื่นๆใครจะมาเป็นอะไรนะเป็น shop เล็กๆเป็นอวดของเป็นแลกของเป็นแชร์ของ open
อ่าฮะ ใช่ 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 ใช่ครับสามารถ
นะ
show off ได้เลยว่าแต่ละท่านอาจจะมี
ใช่
สร้างแบรนด์ใหม่ๆอยู่งานไม้
อื
งานเหล็กงานไม้งานเสาตะเกียง
มใช่ใช่ใช่ ก็มาอวดมาโชว์กันได้
ใช่ครับเป็นงาน handcraft บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับพี่นัท
ครับผม ติดต่อยังไงบ้างกับยังไม่รู้จักอยากมีข้อมูลอยากหาข้อมูลอยากมา โดนป้ายยาเหลือเกินมาที่ไหนครับ
ครับ <laughs> เชิญเลยครับเป็น Facebook นะครับ search คำว่า
ครับผม
โคแมนทาร์กไวโดมไทยแลนด์ครับอันนี้จะเป็นเพจหลักที่จัดงานกิจกรรมวันนี้
ทาร์ไวโดมครับ
แล้วก็อีกขอฝากอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
ครับผม
เป็นกลุ่มตลาดนัด
ตลาดนัด
Camping by โคแมนทาร์กไวโดมไทยแลนด์ครับ
ได้ครับ
จะเป็น community สำหรับให้พี่ๆน้องๆเข้ามาจำหน่ายสินค้า
มาดูดของมาปล่อยของมาแชร์ของมาอะไรแลกเปลี่ยน
ใช่ ใช่ครับ ครับ
มัดโยนหินถามทางก็ได้ราคาหน่อยก็มีคนคอยตอบมีความรู้กันไป
ครับ ครับ คอยมีแอดมินคอยดูแลครับ
เหมือนของเราเราก็แชร์ว่าเราจะมาก็มีคนมาถาม
ครับ
เป็นไงบ้างครับร้านไหนครับ12มาเดินดูของได้ไหมครับบอกว่าก็ต้องจ่ายบัตรก่อนนะครับ <laughs> จ่ายเข้าอะไรนี่ก็เอากันไปก็มาเรามาถึงแล้วแล้วก็อีกหนึ่งครั้งที่มาเนาะจะจัดทุกปีไหมครับแนวคิดว่า
ครับ ครับ จริงๆเราจัดทุกปีครับ
ทุกปีนะต้องทุกปีนะแนวคิด
ครับ ครับพี่นัท
ประมาณเดือนไหนอะไรไงร้อนหรือหนาวหรืออะไรดีครับ
โดย
ของเราได้ทุกฤดู
ปกติแล้ว
เราได้ทุกฤดูเต็นท์เรา
โดยปกติแล้วได้ทุกฤดูจริงๆครับพี่เพราะว่าปีนี้เราจัดหน้าร้อนเราก็จัดมาแล้วก็อยู่กันได้
ฤดูใช่ใช่ โอ้ต่อไปอาจจะ3 <laughs> ฤดู ไม่ใช่มะม่วง <laughs> ขอเวลาทำงานทำการบ้างขอเวลาเก็บเงินบ้างมารู้สึกว่าจะหมดเนื้อหมดตัวพอสมควร
ไม่ต้องทำงานทำการกันแล้ว ใช่ครับ
<laughs> ก็นี่คือหนึ่งบรรยากาศของ ชาวแคมป์นะครับนะ
ครับ
ก็ฝากด้วยครับโคแมนทรัคไวโดนะครับวันครั้งนี้ครั้งที่4ติดตาม5 6 7 8 9สักประมาณครั้งที่108นะแล้วก็หยุด
ครับ ครับ
<laughs>
ยันอะไรนะไม้ คำไม้เท้ามา
ผมว่าถึงขั้นคาน
อาจจะเป็นแบบรุ่น
หมายถึงว่าลูก
ทาร์กไวโดมรุ่น50
หลานคาน โอเคโอ้โหซีรีส์50นะโอเควันนี้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผมขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศอีกเล่าครับนะครับ กิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะฮะตอนนี้ก็มีเด็กเยาวชนเนี่ยฮะมาเป็นครอบครัวก็จะเห็นบรรยากาศกันไป โอ้ใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากเนี่ยครับบรรยากาศก็ มันเหมือนก็เป็นกิจกรรมลานเป็นกิจกรรม outdoor นะครับก็แล้วแต่บางกลุ่มก็นั่งหลบแดดหลบร้อน จิบกาแฟพูดคุยแลกเปลี่ยนกินก๋วยเตี๋ยว ก็เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่ Rare Camping เราพามาดูกิจกรรมแล้วก็ meeting ดีๆนะครับครั้งนี้ครั้งที่4ของโคแมนทาร์คไวโดมแล้วก็เป็นบรรยากาศเล็กๆครับแล้วก็รวมกลุ่มกัน แล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าจะไปดูกลุ่มไหนกลุ่มอะไรยังไงวันนี้ต้องขอบคุณมากครับโรงกาแฟโคละมุนนะครับที่เดินทางกับเรามาแล้วก็ แล้วก็มีกาแฟดีๆให้เลือกนะครับ เป็นทั้งคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อน แล้วก็หรือจะเป็นกาแฟแบบชง drip เป็นถุง drip ก็ได้นะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติลาวิด้านะมีทั้งสีเหลืองสีขาวนะครับ อัตโนมัติแล้วก็ทำให้เราได้ลิ้มรสกาแฟ slow bar กับบรรยากาศเหล่านี้เนี่ย หรือติดตามได้ทางเพจสวัสดีครับนะครับ มีทั้ง Rare Camping แล้วก็สวัสดีครับไปดูกิจกรรมดีๆอย่างนี้มีโอกาสหน้าเดี๋ยวไปเจอกันจะเจอที่ไหนไว้ติดตามกันวันนี้ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับอ่ะปิดท้ายด้วยบรรยากาศเหล่านี้ไป